ครับผม สวัสดีครับ พบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่มื้อนี้ บ้านข่อยคือฝนตก บรรยากาศอึมครึม อึมครึม หิวข้าวแหละ นอนเล่นแต่โทรศัพท์หลาย เกิดหิวข้าว ออกไปข้างนอกก็ โอ้ ฟ้าก็ฮ้องครึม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 อยู่ ย้านฝนตกค่ำ จัดเมนูใดน้อ ลองไปค้นเบิ่งในตู้เย็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันมีหยัง พอสิมาเฮ็ดเป็นเมนู แต่ข่อยก็คิดออกแล้วแหละว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง เพราะว่าข่อยซื้อปลาดุกมาถิ่มไว้อยู่ น่าจะเป็นผัดพริกแกงใต้ เพราะว่าเบื่อละ พวกแกง พวกต้ม เนาะ ก็เลยบ่ป่นปลาคือเก่าแล้วมื้อนี้ เอาผัดปลาดุกนี่แหละ เพราะว่าขี้คร้านออกไปข้างนอกเนาะ คร้านหาวัตถุดิบ มีแต่อยากนอนตุ้มผ้าห่มเลยอย่างเดียวนะครับเนาะ ไปเบิ่งกัน นี่ พี่น้อง เห็นบ่ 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 ในตู้เย็นก็ยังมีอีหลีปลาดุก ซื้อมาถิ่มไว้ เพราะว่าซื้อมาสองโต ให้เขาบั้ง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 ไว้ แล้วก็ใส่ตู้ไว้ มันก็ใช้ได้เสมอเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับมื้อฝนตกจั่งซี้ ซื้อมาสำเร็จอัดไว้ในตู้ เพราะว่าการเดินทางออกไปตลาดมันยาก ทั้งฝนมันเฉอะมันแฉะ เฮาก็ซื้อมาเอาไว้เป็นแผนสองได้นะครับเนาะ อ่ะ มาเบิ่งส่วนผสมเนาะ ในการผัดพริกแกงใต้ปลาดุกของข่อย ก็สิมีปลาดุก นี่เครื่องแกงใต้ ซื้อมามื้อนั้น ซื้อมาผัดหยังบุ มื้อนั้นก็จำบ่ได้ ผมบ่แน่ใจ มาผัดเผ็ดหรือผัดอีหยังนี่ล่ะ มันเหลือ ซื้อมาขีดหนึ่ง ก็พอได้ใช้ เครื่องแกงใต้ แล้วก็มีใบมะกรูด ข่อยใส่โรยหน้าฮอดซอย แล้วก็ใส่ผัดนำ มีบักพริกนำ แล้วก็อันนี้บักพริกใหญ่เอาไว้โรยหน้าตกแต่ง ใส่ข่าอ่อนเนาะ แล้วก็กะเพราควายหรือว่ายี่หร่านะครับเนาะ อ่ะ อันดับแรกเฮาก็นี่ ปลาดุก ลวกก่อนพี่น้อง ลวกให้มันสุกก่อน ถ้าผัดเลยเนี่ย ทีแรกข่อยเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ข่อยเอามาผัดเลย บัดนี้มันก็สุกแต่ข้างนอกกับหนังมัน ข้างในยังแดงๆ อยู่ โอ้ย ตาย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 ว่ะ ก็เลยปรับสูตรใหม่ โอ้ กูเฮ็ดผิดสูตรตั๊วนี่แหม <laughs> ยังหัวขวัญเจ้าของอยู่ ก็ต้องมาลวกมาต้มให้มันสุกจักหน่อยก่อน แล้วค่อยเอาไปผัดเนาะครับเนาะ อ่ะ มาถึงขั้นตอนการผัดแล้วพี่น้อง นี่ก็คือเนื้อปลาดุกที่เฮาต้มไว้ใหม่ๆ ก้อนหุยๆ ผมเอาแบบเด้งๆ นะ ผมเอาจนเปื่อย เวลามาผัดมันสิโดนความร้อนอีก ย้านมันเละเนาะ รอตั้งกระทะน้ำเดือด อันดับแรกก็พริกแกงแล้วลงไปคั่วก่อนนะ อ้าว นี่ คั่วพริกแกงให้หอมๆ ก่อน เพราะว่าพริกแกงใต้เนี่ยเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย การเฮ็ดอาหารพริกแกงใต้เนี่ย เขาบ่ต้องปรุงหยังหลายครับ มันลงตัวของมันอยู่ล่ะ พอคั่วพริกแกงเรียบร้อย เอาเนื้อปลาดุกลงมาเลย โอ้โห หอมเกินห้ามใจ นี่ ใบมะกรูด ข่าอ่อน ใส่ลงไป พริกหลอใส่ลงไป ส่วนไอ้พริกเนี่ยไว้โรยหน้าตอนสุดท้ายนะครับเนาะ โอ้ย ติดหม้อว่ะพี่น้อง ติดหม้อ ข่อยว่าข่อยต้องใส่น้ำนิดหน่อยล่ะ เดี๋ยวข่อยเอาน้ำแกงใส่มา ใส่น้ำแกงจักหน่อย บ่ให้มันติดหม้อ ให้มันมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกแน่ ปรุงรสครับ ซอส ใส่ไป ซีอิ๊วขาวจักหน่อย แล้วก็ผงชูรส ใส่เข้าไป แล้วก็รสดีจักหน่อย เพื่อความกลมกล่อม รสดีเข้าไป ปึ๊บ คนมาดิ โอ้ย หอม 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 เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ สุดท้าย กะเพราควาย ลงไป สร้างความเผ็ดร้อน ชูซ่า ว้าว คนมันจะพักลุก โอ้ย มันสิออกเป็นเหลืองๆ แบบนี้ มาเบิ่งครับ มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ครับ รอกะเพรายุบบัดนี้ เฮาค่อยเอานั่นโรยพริก ล้างเครื่องเลย ข้อยว่าเมนูนี้มันน่าจะโอเคสำหรับมื้อฝนตกนะ ดี ข้อยซื้อมาไว้ใส่ในตู้ไว้ คันซั่นบ่มีหยังกินเลยพี่น้อง โอ้ หอมละ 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 พอได้ทีปั๊บ สุดท้าย สุดท้ายและท้ายสุด ใบมะกรูดโรยเพื่อความหอม แล้วก็เอาไปพริกวาง ปึ๊บ อ่ะ เป็นอันจบ สำหรับคลิปนี้ นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ก็สิบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะ เฮ็ดไว้ให้พรานโอแล้วก็กินยามแลงพุ้นละ มันเป็นแนวใดอะ ยังอิ่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักคลิปแบบเฮ็ดอาหารชีวิตบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ และสำหรับคลิปนี้นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ขอฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ